สวัสดีครับ P B Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปเปรียบเทียบเกมการ์ดนะครับ ระหว่าง Battle Spirit และ Buddy Fight นะครับ โดยที่คลิปนี้ก็เป็นคลิป Volume สามอ่า Volume สามแล้วนะครับ โดยวันนี้เรามาสู่อีกการ์ดมาตรฐานประเภทหนึ่งของทั้งสองเกมการ์ดนะครับ นั่นก็คือการ์ดเวทนั่นเองนะครับ โดยที่ทางฝั่งของ Battle Spirit จะเรียกว่า Magic อ่านะครับ จะมีเขียนอยู่นะ ส่วนทางฝั่งของ Buddy Fight ก็จะเรียกว่าเวทมนต์อืม ก็ความหมายเดียวกันแหละครับนะครับ ก็เป็นพวกการเวทอ่าอะไรพวกนั้นนะครับ สำหรับอ่าความเหมือนกันของการ์ดเหล่านี้ในสองเกมการ์ดเรามาดูทีละข้อเลยนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ นั่นก็คือค่า cost อ่าค่า cost นะครับ โดยที่ทางฝั่งของ Battle Spirit เนี่ยก็จะมีค่า cost เป็นตัวเลขเหมือนอย่างพวก Spirit หรือว่า Brave ที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับอ่าคือทางฝั่งของ Battle Spirit เนี่ยจะมี cost ทุกอันแหละครับอ่าทุกทุกทุกประเภทจะต้องมี cost ในการจ่าย เพราะเราต้องใช้ไม่คอในการจ่ายใช่ไหมอ่านะครับ ส่วนทางฝั่งของ Buddy Fight เนี่ยจะมีค่า cost เหมือนกัน ซึ่งไม่ใช่ทุกใบจะมีค่า cost บางใบก็ใช้แบบเปลือยๆได้เลยนะครับ บางใบก็จะมีค่าเขาเรียกว่าอะไรนะ cast cost เขียนไว้นะครับอันนี้น้องๆน่าจะชินกันอยู่แล้วนะครับอ่าเหมือนอย่างในรูปเนี่ยลาวอยค่า cost ก็คือต้องทิ้งการ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบหรือมากกว่านะอ่านี่ก็เป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าบางใบมีค่า cost บางใบก็ไม่มี ส่วนทางของ Battle Spirit อ่าน้องๆจะเห็นเหมือนการ์ดในในรูปนะครับ เป็นการ์ดสีเขียวใช่ไหมมันก็จะมีจุดสองจุดนะครับอ่าเป็นเขาเรียกว่าตัวลด cost นะครับ ถ้าเกิดเรามี gem สีเขียวในสนามสองเม็ดขึ้นไปนะครับ ไอตัวเวทนี้ก็จะไล่ฟรีเหมือนกันนะ ก็คือทางฝั่งของ Battle Spirit เนี่ยให้ดูค่า cost เป็นเกณฑ์นะครับ อย่างอ่าอย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองนั้นก็คือการใช้งานนะครับ การใช้งานเนี่ย ถ้าเป็นทางฝั่งของ Battle Spirit ก็จะมี main main แล้วก็แฟดนะครับ ช่วง main นี่ก็คือว่าไล่ตอนที่ว่าเราไล่บอร์ดอยู่ใช่ไหมเราเราจัดบอร์ดอยู่แล้วก็ไล่ช่วง main นะครับ อ่าเนี่ยเหมือนอย่างในรูปนี้นะครับ ไล่ช่วง main นะครับอ่าแล้วก็จะมีช่วงแฟดช่วงแฟดนี้จะคล้ายๆเคาน์เตอร์ของทางฝั่ง Buddy Fight นะครับ โดยที่ว่าแฟลตนี้จะใช้ได้สามช่วงนะครับ ใช้ช่วง main ก็ได้อ่าใช้ใน main ได้เหมือนกันอ่า และก็พอเข้า Battle Phase ก็จะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ต้องใช้หลังจาก อีกฝ่ายตีหรือเราตีอ่าหลังโจมตีนั่นเองนะครับและจะใช้ได้อีกทีก็คือ หลังป้องกัน โดยที่ว่าการใช้แฟลชนี้ก็จะเป็นการโยนกัน เรื่อยๆนะครับไม่มีขีดจำกัดจนกว่าจะไม่มีให้โยนนะครับโดยที่ฝ่ายตั้งรับ จะเป็นฝ่ายโยนก่อน มีสิทธิ์โยนก่อนดีกว่าใช้คำว่ามีสิทธิ์โยนก่อน อาจจะไม่โยนอาจจะหลอกล่ออีกฝ่ายอ่ะไม่แฟดอะไรอ่ะคุณจะแฟดหรือเปล่าอ่ะฝ่ายโจมตีก็จะมีสิทธิ์แฟดแล้วทีนี้อ่าซึ่งพอฝ่ายโจมตีแฟดฝ่ายตั้งรับก็จะก็จะกลับมาสู่ฝ่ายตั้งรับอีกทีหนึ่งว่าจะแฟดอะไรไหมก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเมื่อ อีกครั้งหนึ่งก็คือหลังป้องกันอ่าก็โยนแฟดกันไปมาเพิ่มพลังบ้างทำลายบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่า ซึ่งแน่นอนว่าจนกว่าจะไม่มีคอร์สหรือว่าจะไม่มีมือให้ไล่หรือว่า ไม่มีประสงค์ความประสงค์จะไล่แล้วก็ก็ถือว่าจบกันนะครับอ่าก็จะหมดช่วงแฟดถ้าเกิดว่ารับ life หรืออะไรพวกนี้แล้วก็จะไล่ไม่ได้แล้วนะอ่าจะไม่มีช่วง อ่าเขาเรียกว่าจะไม่สะดวกเหมือนอย่างฝั่ง Buddyfight ที่ว่าเคาน์เตอร์อ่านะครับ ในรูปเนี่ย Buddyfight ก็ใบนี้คำสาบานของเรานักรบนี่ก็คือต้องใช้ช่วง main เห็นไหมอ่าคือถ้าไม่มีคำว่าเคาน์เตอร์เขียนของฝั่ง Buddyfight เนี่ย ใช้ได้แค่ช่วง main นะครับ ส่วนอีกรูปหนึ่งก็ อ่าเหมือนอย่างรูปนี้แล้วกันอ่า รูปนี้นี่ก็คือว่าจะมีในส่วนเคาน์เตอร์เป็นสีแดงนะครับน้องๆก็จะเห็นว่าเออสามารถ ไล่ได้ในช่วง main ก็ได้ถูกไหมอ่ามันก็เหมือนกันกับอ่า Battle Spirit นะครับไล่ในช่วง main หรือ จะไล่เคาน์เตอร์ช่วงใดๆก็ได้ซึ่ง Buddyfight เนี่ยจะค่อนข้างยืดหยุ่นกว่าหน่อยนะครับยืดหยุ่นกว่าหน่อย ส่วนที่ต่างกันเนี่ย นะครับส่วนที่ต่างกันน่าจะเป็นการใช้หรือว่าเขาเรียกว่ายังไงดีอะ timing ในการใช้ไม่แน่ใจว่าจะเรียกอะไรก็คือ ทางฝั่งของ Battle Spirit เนี่ยการกระทำ skill ใดๆไม่ว่าจะเป็นจาก skill ของ Spirit skill ของ Brave หรือ skill ของเวท skill พวกนี้ของทาง Battle Spirit จะเกิดเลยนะครับไม่มีการรอเกิดเหมือนฝั่ง Buddyfight อันนี้คือจุดแตกต่างนะครับ Battle Spirit ต้องเกิดทันที พอเกิดทันทีแล้วเนี่ยอีกฝ่ายจะทำอะไรจะเปิดอ่าจะเปิด burst จะเปิดอ่าจะใช้อะไรสวนอะไรที่มี skill ที่สามารถที่จะเล่นได้ ค่อยทำหลังจากนั้นนะครับ ฝั่ง Buddyfight ไล่ไล่ยังไม่รอยังไม่เกิดผลทันทีจะรอเกิดเพื่อนจะเคาน์เตอร์อะไรไหมถูกไหมอ่าแต่ทางฝั่ง อ่า Battle Spirit จะเกิดเลยนะครับเพราะงั้นก็จะต่างกันนิดนึงนะจะต่างกันนิดนึงผลเกิดทันทีของทางฝั่ง Battle และผลรอเกิดของทางฝั่ง Buddyfight อ่านะครับ ก็หลักๆเวทก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าจะมีประมาณนี้เพราะว่าไม่ไม่ได้ยากอะไรมากมายเป็นเป็นของเสริมนะครับเป็นของเสริมบาง deck เนี่ยก็ ใส่เวทเยอะบาง deck ก็ใส่เวทน้อยแล้วแต่ผู้เล่นด้วยแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับซึ่งอัตราส่วนนี้ก็ เวทก็ปกติก็จะน้อยกว่าพวกสปิริตอยู่แล้วนะครับอ่า ก็ จบไปแล้วนะสำหรับคลิปที่สามนะครับอ่าเป็นคลิปเปรียบเทียบพวกการ์ดเสริมเกี่ยวกับเวทมนต์ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับเพราะว่าเจ้าของร้านเองก็จะได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็จะได้ทำการบ้านมาสอนน้องๆอีกทีหนึ่งนะครับส่วนใครที่อยากเรียนรู้กฎ อยากรู้ว่าเขาเล่นยังไง แนะนำให้ดูคลิปการแข่ง Battle Spirit ของร้าน พี บี Card Game นะครับเพราะว่าเราเองก็จะมีการพากย์ไทยนะครับในการแข่งไทย ให้น้องๆได้ฟังกันสนุกและก็เข้าใจกันง่ายมากขึ้นนะครับเจ้าของร้านก็จะพยายามพากย์ให้ ให้ดูดีแล้วก็ให้รู้เรื่องนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าน้องๆจะรู้เรื่องหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามพากย์ให้ดีที่สุดครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับน้องๆทุกคนที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย